เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการสาระโตเกียวกูลจะพูดว่าเป็นสาระโตเกียวกูลได้ไหมเพราะมันมีความเป็นเกมผสมมาด้วยนะครับแต่อันนี้ไม่ได้มาขายเกมนะเว้ยหลังจากที่ผมได้ลงโพสต์นี้ไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ราชาน้ำเดียวเอ้ยไม่ใช่ราชาตาเดียวกำลังจะเข้ามาสู่เกม Dead by Daylight ซึ่งก็เป็นเกมประจำที่ผมเล่นกับน้องๆใน Discord เหมือนกันนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันดูน่าสนใจดีว่ะในตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยถามเพื่อนๆไปครับว่าแบบอยากให้กลับมาทำการเดินทางของเรื่องนี้ไหมซึ่งก็มีเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยน่าสนใจเหมือนกันมันเป็นเรื่องคู่บุญของช่องเลยไม่ใช่หรอพอได้ยินแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผมคิดถึงนะครับเพราะว่าเรื่องแรกๆที่ผมเลือกมาทำลงช่องเนี่ยจะมี Attack on Titan กับโตเกียวกูลแค่2เรื่องเท่านั้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้หลายปีก่อนอ่ะผมทำโตเกียวกูลไปแล้วล่ะแต่ว่าก็มีการ drop ไปนะครับไปทำการเดินทางเรื่องอื่นต่อซึ่งในตอนนั้นโตเกียวกูลไม่ได้เป็นกระแสเลยนะแต่ว่าคนดูเต็มไปหมดเลยเหมือนหลายๆคนเนี่ยคิดถึงใช่ไหมครับเอาว่าถ้าเพื่อนๆคิดถึงโหยหาเดี๋ยวผมจะกลับมาทำให้อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับดีไม่ดีอาจจะเอาตัวละครตัวเก่าๆในคลิปนั้นนะครับมาทำการดัดแปลงแก้ไขให้เป็นเนื้อหาที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นสำหรับในส่วนไหนที่ผมผิดพลาดไปนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราพูดคุยถึงตัวละครคาเนกิเคนหรือพระเอกของโตเกียวกูลที่ได้ถูกดูดเข้ามาในโลกของ Dead by Daylight และกลายเป็นฆาตกรดีกว่าครับว่าประวัติเนื้อหาของเขาเป็นยังไงบ้างซึ่งผมมั่นใจครับว่าสำหรับแฟนคลับโตเกียวกูลเนี่ยยังไงก็ต้องอยากรู้แน่นอนและในคลิปนี้ครับผมได้เตรียมข้อมูลเจาะลึกทั้งหมดมาให้ซึ่งมั่นใจว่าข้อมูลในคลิปเนี่ยน่าจะมีความถูกต้องเกิน 90% เป็นต้นไปเลยนะครับ 10% ผมกันไว้เผื่อพลาดก็แล้วกันนะครับเพราะมีคนจ้องจะคอมเมนต์ด่าเยอะอยู่ <laughs> แล้วก็เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงแฟนคลับโตเกียวกูลเท่านั้นนะครับแต่แฟนคลับเกม Dead by ก็สามารถดูได้นะพวกคุณจะทำความเข้าใจกับตัวละครคาเนกิหรือที่ภายในเกม Dead by Daylight ใช้ชื่อ killer ตัวนี้ว่า The Ghoul มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งก่อนไปรับชมคลิปกันก็ตามธรรมเนียมของช่องนะครับในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้า The Ghoul กันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบอกก่อนว่าชื่อจริงๆที่เรียกแบบถูกต้องเนี่ยคือ The Ghoul นะครับใช้คำว่ากูกูเองกูอะไรแบบเนี้ยแต่ผมอะไม่ถนัดกูเว้ยเพราะผมโตกับคำว่ากูน่ะมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตใช้คำว่ากูลแทนก็แล้วกันนะครับซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่มาจากเกม Dead by Daylight แล้วมาเห็นคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่รู้จักกูลใช่ไหมคำนิยามง่ายๆสำหรับกูลนะครับก็คือปอบเมืองไทยนั่นแหละครับแต่ว่าจะมีอิทธิฤทธิ์ที่แตกต่างกันครับอย่างปอบเมืองไทยเนี่ยอาจจะเป็นของเข้าตัวโดนของหรือเป็นสืบทอดพลังมาเราก็สามารถมองเป็นสายเวทได้แต่กูลของญี่ปุ่นเนี่ยพลังของพวกเขาจะมาจากสิ่งที่เรียกว่าคากุเนะที่เกิดขึ้นจากค่า RC เซลล์หรือค่าเซลล์พิเศษที่เกิดขึ้นในเฉพาะกูลได้แต่เพียงเท่านั้นครับโดยค่าพวกนี้เนี่ยมันทำให้พวกเขาอะงอกอวัยวะออกมาหมายความว่าไอ้สิ่งที่พวกคุณเห็นภายในเรื่องเนี่ยไอ้ที่มันเหมือนแง่งเหมือนหางอะไรพวกนี้มันคืออวัยวะส่วนหนึ่งนะครับเพราะงั้นผมก็เลยบอกว่ามันแตกต่างจากปอบของไทยถ้าปอบของไทยเป็นสายเวทปอบของญี่ปุ่นก็คงเป็นสายกายภาพเพราะอาวุธที่พวกเขาใช้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากร่างกายจริงๆไม่ได้เป็นความแฟนตาซีอย่างการเล่นของหรือการเล่นมนต์ดำเหมือนกับปอบไทยพอพูดแบบนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นภาพได้ง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูถึงเนื้อเรื่องของตัวคาเนกิหรือเจ้าเดอะกูลกันบ้างดีกว่าครับว่าทำไมเขาถึงหลุดไปในโลกของ Dead by Daylight ได้และผมขอพูดในฐานะแฟนคลับเดนตายของเรื่องโตเกียวกูลเลยนะหลังจากอ่านประวัติไปแล้วเนี่ยเหมือนทีมงานอาจจะไม่ได้ทำการบ้านหรือจริงๆเขาอาจจะมีเนื้อหามากกว่านี้ที่ยังไม่เปิดเผยก็ได้ครับ เพราะว่าประวัติของคาเนกิเนี่ยแม่ง plot hole เต็มไปหมดเลย ทุกคนจำคำว่า plot hole ตรงนี้ของผมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมีอธิบายให้หลังจากเราพูดคุยประวัติเนื้อเรื่องจบครับ ประวัติเนื้อเรื่องของตัวเดอะกูลหรือคาเนกิในโลก Dead by Daylight เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันกับตัวอนิเมะเลย ก็คือคาเนกิเนี่ยเป็นเด็กเนิร์ดที่คลั่งการอ่านหนังสือนะครับ และเขาเนี่ยก็จะมีเพื่อนชื่อฮิเดะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยมักจะไปร้านกาแฟที่มีชื่อว่าอันเทคุ ซึ่งที่นั่นตัวคาเนกิจะได้เจอกับสาวสวยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าริเซเป็นผู้หญิงผมม่วงสวมแว่น แบบทรงเจ๊หน่อยๆ รูปร่างเนี่ยหน้าเสียเลย อันนี้ขอพูดจากใจนะ สาเหตุที่ทำให้ผมชอบผู้หญิงที่อายุเยอะกว่ามาจนถึงทุกวันนี้แบบรุ่นเจ๊อะส่วนหนึ่งมาจากตัวริเซเลยนะเว้ย ซึ่งตัวคาเนกิที่ได้เจอกับริเซบ่อยๆเนี่ยก็มีโอกาสทำให้ทั้งสองคนนะครับได้ไปออกเดทกัน แต่พอไปออกเดทกันปุ๊บ ตัวคาเนกิเนี่ยก็ได้พบความจริงครับว่าตัวริเซนั้นเป็นกูลที่มีฉายาว่าจอมตะกะ ซึ่งริเซเนี่ยก็ทำการซัดด้วยการแดกคาเนกิไปเลยครับ แต่ว่ายังแดกไปได้ไม่เท่าไหร่นะฮะ ก็มีแท่งเหล็กปริศนาลงมาแทงริเซตายก่อนครับ เลยทำให้ตัวคาเนกิเนี่ยได้รับการผ่าตัดอวัยวะของตัวริเซที่เป็นกูลเนี่ยเข้ามาในร่างกายเลยทำให้คาเนกินั้นกลายเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งกูลไปโดยปริยายครับ หลังจากนั้นคาเนกิก็ได้มาเจอกับโทกะที่เป็นนางเอกของเรื่องนะครับที่เป็นพนักงานของร้านอันเทคุนะ โดยเธอก็ได้พาคาเนกิกลับไปที่ร้านครับ แล้วก็คนในร้านเนี่ยคอยดูแลคาเนกิสั่งสอนต่างๆ ให้คาเนกิได้เรียนรู้ความเป็นกูลครับ คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างไปไวนะ ก่อนมันจะข้ามมาที่ตัวคาเนกิเนี่ยได้ถูกเจสันจับไปทรมานทำให้เขาเนี่ยได้พลังตื่นขึ้นมานะครับ ก็คือกลายเป็นร่างหัวขาวนะ และหลังจากที่คาเนกิจัดการกับเจสันได้ จุดตัดเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ คือถ้าเป็นในตัวอนิเมะเนี่ยคาเนกิจะเปิดประตูออกไปแล้วก็ทำการช่วยเหลือเพื่อนๆต่อสู้ต่อถูกปะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะไปช่วยโทกะเลย เพราะตอนนั้นโทกะเนี่ยน่าจะสู้กับน้องชายตัวเองอยู่ แต่ว่าเนื้อเรื่องของ Dead by Daylight เนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่าพอคาเนกิเปิดประตูออกไปอ่ะมันมีไอหมอกดำของ Entity อะครับทำการปกคลุมรอบเท้าคาเนกิไว้ ก่อนตัวคาเนกิจะตระหนักได้ว่านี่มันไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นต่างหาก ซึ่งจากเนื้อเรื่องในตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราพอคิดได้ใช่ป่ะมันเหมือนแบบกำกวมนิดนึงนะว่าคาเนกิเนี่ยถูกดูดมาในช่วงนั้นเลยหรือเปล่า นี่คือเนื้อหาประวัติทั้งหมดของเจ้าเดอะกูหรือคาเนกิในโลก Dead by Daylight นะครับทีนี้ถ้าถามว่า plot hole มันเกิดขึ้นตรงไหนใช่ไหมอย่างแรกเลยคือชุดของคาเนกิบอกก่อนว่าผมไม่ได้จับผิดนะครับแต่ผมแค่ว่ากันไปตามในฐานะแฟนอนิเมะเฉยๆชุดของคาเนกิเนี่ยถามว่ามัน plot hole ยังไง คือชุดนี้เนี่ยตัวคาเนกิจะได้หลังจากที่เขาแยกกับร้านอันเทคุมาครับคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่ตัวคาเนกิเนี่ยอยากออกไปทำตามใจของตัวเองนะว่าไงก็คืออยากออกไปเบียวนั่นแหละซึ่งช่วงที่คาเนกิมันอยากออกไปเบียวเนี่ยครับจะเป็นช่วงที่เขาได้ใส่ชุดตัวนั้น ซึ่งมันจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เขาเนี่ยสามารถจัดการกับเจสันได้ อย่างที่บอกไปครับว่าเนื้อเรื่องของคาเนกิเนี่ยมันกำกวมตรงที่ว่ามีหมอกดำ Entity ปกคลุมเท้าเขาไว้ แล้วมันก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้เลย คือโดยปกติแล้วถ้าเจอหมอก Entity เนี่ยตัวละครก็มักจะถูกดูดมาที่โลก Dead by Daylight เลย ซึ่งตัวคาเนกิที่อยู่ในชุดนั้นอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ เพราะชุดที่คาเนกิสามารถตบเจสันไปได้อ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบชุดขาดๆเสื้อสีดำกางเกงขาสั้นสีขาวใช่ไหมล่ะครับ เพราะงั้นเมื่อคาเนกิใส่ชุดนี้เข้าไปเนี่ยหมายความว่าตัวเนื้อเรื่องอ่ะมันควรจะไปอยู่ในช่วงที่คาเนกิออกมาเบียวมากกว่าหรือเปล่า และในตอนที่ตัวคาเนกิพลังตื่นขึ้นเขาไม่ได้บ้าคลั่งนะครับเขาควบคุมสติของตัวเองได้อยู่เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ plot hole เลยแต่ถ้าเกิดทางทีมงานบอกว่ากูยังอธิบายเนื้อเรื่องไม่จบอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งไปเหมือนกันนะครับเพราะงั้นถ้าถามว่าคาเนกิคลั่งได้ยังไงอันนี้เนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับตัวเนื้อหาในฉบับมังงะเล่มที่10ครับเพื่อนๆสามารถไปหาอ่านกันได้เลยนะซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยความจริงที่ว่าตัวคาเนกิถูกดร.คาโน่ทำการผ่าตัดทดลองเหมือนเป็นหนูทดลองหลอกใช้ที่จะสร้างกูลที่แข็งแกร่งขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนว่าพอขึ้นชื่อว่าการทดลองมันก็มีทั้งตัวที่สำเร็จและตัวไม่สำเร็จใช่ไหมครับแล้วมันก็มีตัวไม่สำเร็จเต็มไปหมดเลยดร.คาโน่เนี่ยก็ได้ทำการส่งไอ้พวกนั้นออกมาต่อสู้กับคาเนกิซึ่งเจ้าดร.คาโน่เรียกสิ่งนั้นว่าเหล่าน้องชายของคาเนกิครับคาเนกิเนี่ยก็ต้องต่อสู้กับพวกตัวทดลองใช่ไหมและทีนี้เขาก็เหมือนจะสู้ไม่ได้เว้ยเพราะงั้นเขาก็ต้องทำให้ตัวเองเก่งขึ้นก็คือทำการกินเนื้อพวกตัวทดลองไปซะนั่นเลยทำให้ค่า RC Cell ของคาเนกิมันพุ่งสูงปรี๊ดอีกครั้งหนึ่งและทำให้ตัวคาเนกิเนี่ยบ้าคลั่งจนสามารถใช้คาคุจาได้คาคุจาเนี่ยคือการอัปเกรดขั้นกว่าของคาคุเนะหรือจะเรียกว่าคาคุเนะกลายพันธุ์ก็ได้ครับก็คือเป็นช่วงแรกที่คาคุจาตะขาบของคาเนกิปรากฏออกมาให้กับพวกเราได้เห็นนั่นแหละเพราะงั้นถ้าเรามาดูตามตัวละคร Killer the Ghoul ใน Dead by Daylight จริงๆโดยไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องที่ทางทีมงานเขียนมาให้เนี่ยผมคิดว่าคาเนกิมันต้องเป็นช่วงเวลานี้ซะมากกว่าครับที่หลุดเข้าไปเพราะมันตรงหมดเลยนะไม่ว่าเป็นชุดสีดำหรือค่า RC Cell ที่สูงมากจนทำให้คาเนกิเนี่ยเกิดอาการบ้าคลั่งไปชั่วขณะซึ่งนี่ก็คือ plot hole ทั้งหมดที่ผมเจอและอยากเอามาพูดคุยกับเพื่อนๆกันครับแต่ว่าจริงๆมันยังมีจุดที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะนั่นคือชื่อของตัวละครที่โผล่มาในประวัติของเจ้าเดอะกูลครับไม่ว่าจะเป็นตัวริเซะหรือตัวโทกะซึ่งไม่แน่บางทีในอนาคตเราอาจจะได้เห็นทั้งริเซะและโทกะไปโลดแล่นในโลก Dead by Daylight ก็ได้ครับและยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับถ้าเกิดเนื้อเรื่องมันไปตามที่ผมคิดจริงๆว่าคาเนกิหลุดไปในช่วงเวลานั้นนะพวกเราอาจจะได้เห็น skin ของคาเนกิที่เป็นการใช้คาคุจาด้วยก็ได้นะครับแล้วก็พูดถึงทางฝั่งของผู้รอดชีวิตอะคิดว่าจะมีตัวละครจาก CCG หลุดไปบ้างไหมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับแต่ว่าถ้าหลุดไปแล้วมันก็แอบตลกนิดนึงเนาะเพราะว่าพวก CCG เนี่ยหน้าที่ของเขาคือการไล่ล่ากูลกูว่ารูปแบบ gameplay มันน่าจะเปลี่ยนไปเลยแบบคาเนกิหนีผู้รอดชีวิตซะมากกว่าอันนี้แซวเล่นนะครับคือปกติแล้วถ้าตัวละครที่ต่อให้มีความสามารถต่อสู้เก่งขนาดไหนเนี่ยพอเข้าไปโผล่ในโลก Dead by Daylight ความสามารถด้านการต่อสู้แม่งคือกลายเป็นศูนย์เลยยกตัวอย่างเช่นตัวรีออนจาก Resident Evil เป็นต้นครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่ผมอยากเอามาพูดคุยกับเพื่อนๆในโปรเจกต์ collab ที่โคตรสุดแสนจะทะเยอทะยานอย่าง Dead by Daylight X กับโตเกียวกูลนั่นเองครับหลังจากได้รับชมคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนๆคิดเห็นไงกับประวัติของเจ้าเดอะกูลหรือคาเนกิเคนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้า see you เจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าจ้าเน่ ตาผมกำลังเป็นสีแดง 1,000 ลบ 7เท่ากับเท่าไหร่